ในวันนี้เราจะชวนคุณผู้ชมมาทำอาหารญี่ปุ่นฟิวชั่นกับสไตล์อาหารอีสานในเมนูมากิข้าวมันไก่ย่างกับส้มตำไทย สเต็ปแรกนั้นเราต้องทำมากิข้าวมันกันก่อน โดยใส่ข้าวหอมมะลิและ จากนั้นอุ่นกระทะสำหรับย่างจนร้อน ใส่ไก่ที่หมักไว้ลงย่างจนสุก ตักขึ้นหั่นเป็นเส้นยาวพักไว้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็มาประกอบมากิข้าวมันไก่ย่างกันนะครับ เมื่อจัดลงจานก็พร้อมรับประทานคู่กับผักสดได้เลย สุดยอดเมนู